สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้พามาเบิ่งลิฟท์ยกรถของศูนย์ซูซุกินะครับ อันนี้เป็นงานเก่า เป็นรุ่นโครงสร้างหนาถาดใหญ่ครับ ได้มาสองโต ตัวนี้เป็นยุคแรก ตัวนั้นเป็นเจนที่ 2 แต่เป็นถาดคือกัน โครงสร้างแบบเดียวกัน แต่ต่างกันอยู่หน่อยหนึ่ง ผมมาสังเกตเบิ่งแล้ว หนึ่ง รุ่นเก่าสิยาวกว่า เห็นบ่ครับ อันนี้สั้น สอง แขนตัวนี้ นี่ แขนยกตัวนี้ อันนี้หนาประมาณ 12 มิลนะครับ 11 12 มิลได้เลยเนี่ย แต่อันนี้จะหนาประมาณ 8 มิลนะครับ หนา 8 มิล อันนี้ดีคือมีหัวอัดจาระบีให้ หัวอัดจาระบีให้ แต่รุ่นเก่าสิบ่มี แต่ว่าได้แขนใหญ่ครับ แขนใหญ่อีหลี โครงสร้างแบบเดียวกันกับแท่นอัด TMC เลยครับ ที่ผมเคยลงไว้ แผ่นเหล็กนี่ก็หนาครับ หนาแฮง หนาประมาณเกือบ 5 มิลได้นะ แต่ถ้าเป็นรุ่นใหม่บางครับ ประมาณ 2 มิลนะครับ อันนี้เป็นของบ่ได้ใช้นะครับ ก็ถ้าสิซื้อก็เอาไปเช็คเอา ไปเช็คเอาครับ ตามสภาพ แต่ว่าพวกอุปกรณ์ส่วนควบมันก็อยู่ครบครับ พวกถาดขึ้น พวกกันตก วาล์วลมก็อยู่ครบ แต่ว่าตัวนี้สายแตก อันนี้ก็หัวลมอยู่ครบนะครับ อันนี้ผมเอาเครื่องอัดฉีดฉีดว่างั้นมันเลยสีหลุด อันนี้หมาเก็บนำถังขยะมาได้ครับ หมาตำรวจ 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 ไปลักหมาของตำรวจมา <laughs> นี่ครับ แต่ตัวนี้คล้ายๆ แนวเปิดปิด อาจจะหลุดหายนะครับ มันจะเป็นคล้ายๆ น็อตตรงนี้แหละ เป็นแบบนี้นะ เจาะรูล็อกมันซื่อ เปิดปิดวาล์วซื่อนะครับ โอเคครับผม มื้อนี้ก็มารีวิวให้พี่น้องได้เบิ่งส่ำนี้เด้อครับเด้อ ถ้าผู้ใดสนใจก็โทรสอบถามได้ครับ 0802942694 ครับ ดิษครับ ดิษฐ์ ดอนดู่เด้อครับ บ่ได้มาลงวิดีโอโดนครับ ยากครับ เลี้ยงลูกน้อยมาหลายปีแล้ว เทิงซ่อมมอเตอร์ไซค์นำซุมื้อนี้ครับผม พี่น้องผู้ใดก็มีอิหยังสิขายก็โทรมาบอกก็ได้ครับ แอดไลน์มาก็ได้ครับ เดี๋ยวสิซอยขายครับ หรือสิขายให้ผมก็ได้ครับ รถเก่าครับ เครื่องมือช่างเก่าเนาะ อุปกรณ์ช่าง เครื่องมือแบรนด์เนมจั่งซี้นะครับ โอเคครับผม ขอบคุณครับพี่น้องทุกท่านทุกคนครับ สวัสดีครับ